พาดหัวข่าววันนี้ชงครม.แจกเงิน 1,000 บาทให้เด็กคนชราผู้พิการไร้บ้านช่วงโควิด -19 รอไฟเขียวกับสวัสดีครับสวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดีวันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ กระทรวงการคลังและพม.เตรียมชงครม.แจกเงินช่วย เด็กแรกเกิดผู้พิการคนชราคนไร้บ้าน และผู้ตกหล่นเยียวยา 1,000 บาทนาน 3 เดือนเริ่มมิถุนายน 2563 วันที่ 17 พฤษภาคม 2563 เดลินิวส์ออนไลน์รายงานว่าในสัปดาห์นี้กระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์พม.จะสรุปมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กแรกเกิดผู้พิการคนชราคนไร้บ้านและผู้ได้รับผลกระทบทางสังคมฉุกเฉินช่วงโควิด -19 ให้คณะกรรมการเงินกู้1 ล้านล้านพิจารณาหากเห็นชอบจะเสนอให้ครม.พิจารณาต่อ 29 พฤษภาคมนี้สำหรับมาตรการดังกล่าวจะมีการแจกเงินคนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนซึ่งมีกลุ่มคนที่เข้าข่าย 13-14 ล้านคนและเริ่มแจกได้เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปคาดจะใช้งบ 3-4 หมื่นล้านบาท ส่วนกลุ่มคนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จเพราะข้อมูลไม่ตรงกับบัตรประชาชน 1.7 ล้านคนคลังกำลังตรวจสอบอยู่คาดน่าจะมีผู้ผ่านสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือนได้หลักแสนคน ขณะที่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ 2.4 ล้านคนรัฐก็จะช่วยเพิ่มแต่ต้องรอได้ข้อสรุปอีกครั้งยกเว้นกลุ่มอายุต่ำกว่า 18 ปี จำนวน 13.5 ล้านคนยังไม่มีมาตรการออกมาเพราะส่วนใหญ่มีผู้ปกครองดูแลอยู่แล้ว สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวกระปุก .com หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ